สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยก็พร้อมเยียวยาสวนยางที่ประสบภัยพิบัติ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของเกษตรกรนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ นายสุทัศน์ต่างวิริยกุลนะคะ รองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย ด้านธุรกิจและปฏิบัติการ ก็ได้เปิดเผยจากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนโนอึลนั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้พื้นที่เพาะปลูกและก็พื้นที่สวนยางพาราได้รับความเสียหาย การยางแห่งประเทศไทยนะคะ พร้อมให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับความเดือดร้อน โดยมีสวัสดิการนะคะที่จัดสรรให้กับเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับความเดือดร้อน จากสวนยางที่ประสบภัยนะคะ ตามระเบียบการยางแห่งประเทศไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการจ่ายเงิน หรือว่าการจ่ายในการจัดสรรสวัสดิการ เพื่อเกษตรกรชาวสวนยาง พ.ศ. 2560 มาตรา 49 วงเล็บ 5 นะคะ โดยจ่ายเงินช่วยเหลือแก่เกษตรกรชาวสวนยาง กรณีสวนประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย อุทกภัย หรือว่าวาตภัยนะคะ การยางแห่งประเทศไทยมุ่งบรรเทาความเดือดร้อน เฉพาะหน้าของเกษตรกรชาวสวนยางที่ประสบภัยในเบื้องต้น หากสวนยางได้รับผลกระทบจนเสียสภาพสวนนะคะ คือต้องมีต้นยางพาราเสียหายในคราวเดียวกันไม่น้อยกว่า 20 ต้นต่อไร่ ซึ่งจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละไม่เกิน 3,000 บาทค่ะ ซึ่งเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ จะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย และที่ดินของสวนยางที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ต้องมีกรรมสิทธิ์ หรือว่าสิทธิครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมาย จึงสามารถแจ้งขอรับการช่วยเหลือต่อพนักงานกยท.นะคะ ในพื้นที่ใกล้สวนยาง ภายใน 15 วัน ซึ่งนับจากวันที่ประสบภัย หรือว่านับจากวันที่เหตุภัยพิบัตินั้นได้สิ้นสุดลงค่ะ แล้วแต่กรณี ซึ่งทางการยางแห่งประเทศไทยเองนะคะ จะส่งเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบพื้นที่ และให้การช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด นายสุทัศน์ได้กล่าวทิ้งท้ายนะคะค่ะและนี่ก็คือการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆค่ะ ซึ่งถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ได้รับความเดือดร้อนก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากกยท.ใกล้บ้านท่านได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ